ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีต ถนนดิน ถนนหินคลุก วางท่อระบายน้ำ ประปา ถนนลาดยาง ยุทธศาสตร์ที่ สอง ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต การศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมจารีตและภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการวันเด็กแห่งชาติ โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ โครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรี โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุ และบุคคลที่เข้าสู่วัยผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุ
โครงการกีฬาศรีสุขสัมพันธ์
โครงการประเพณีบุญบั้งไฟ โครงการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ศาลหลักเมืองศรีนรงค์ ยุทธศาสตร์ที่ สาม ด้านการจัดระเบียบชุมชนสังคม และการรักษาความสงบเรียบร้อย โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ โครงการฝึกอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัย ให้แก่เด็กและเยาวชนตำบลศรีสุข โครงการฝึกอบรมซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
โครงการช่วยเหลือประชาชนเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูหลังเกิดภัย ให้แก่ผู้ประสบสาธารณภัยหรือภัยพิบัติ
โครงการฝึกอบรมป้องกันการจมน้ำ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ด้านการส่งเสริมการลงทุน พาณิชยกรรม การเกษตรและการท่องเที่ยว โครงการฝึกอบรมและส่งเสริมอาชีพในชุมชนตำบลศรีสุข โครงการส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส โครงการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตำบลศรีสุข โครงการฝึกอบรมส่งเสริมการปลูกพืช และแปรรูปพืชอาหารสัตว์ โครงการส่งเสริมการเพิ่มผลผลิต และการสร้างมูลค่าโค กระบือ ยุทธศาสตร์ที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการรักน้ำ รักป่า รักษาแผ่นดิน โครงการหนึ่งคนหนึ่งฝนหนึ่งต้น เพื่อปวงชนชาวไทย โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ยุทธศาสตร์ที่ หก ด้านการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โครงการฝึกอบรมความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ และวิธีปฏิบัติงาน โครงการพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานสำหรับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาท้องถิ่น พนักงานส่วนตำบล และผู้นำชุมชน โครงการพัฒนาศักยภาพด้านคุณธรรมจริยธรรมสำหรับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาท้องถิ่น พนักงานส่วนตำบล และพนักงานจ้าง โครงการวันท้องถิ่นไทย โครงการเสริมสร้างความรู้ด้านการต่อต้านการทุจริต โครงการจัดเก็บภาษีนอกสถานที่